ใบแรกคนเกิดวันจันทร์สงบนิ่งถือศีลในเดือนนี้คนเกิดวันจันทร์อาจจะมีเรื่องว้าวุ่นใจนิดนึงเนาะจะมีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมายแล้วก็เปรียบเทียบตัวเองกับคนรอบตัวอยู่เสมอ บางครั้งทำให้ขาดความมั่นใจหรือมีความรู้สึกว่าทำไมตัวของฉันยังได้แค่นี้เองทำไมเราไม่ดีเหมือนคนอื่นทำไมเราไม่ได้เหมือนคนอื่นทำไมสิ่งที่เราทำมันยังไม่ออกผลจริงๆแล้วเนี่ยคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้นะอาจารย์อยากจะให้สงบสติอารมณ์นิดนึงคนเกิดวันจันทร์โดยพื้นฐานมักเป็นคนที่น้อยใจอยู่แล้วค่อนข้างคิดเล็กคิดน้อยคิดมากอยู่แล้วในเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าพอหยุดยาวพอสงกรานต์ต้องกลับไปบ้านจะเจอคำถามที่แบบว่าแต่งงานยังแต่เงินเดือนเท่าไหร่อ้วนไปผอมไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยคนเกิดวันจันทร์ไม่ต้องไปคิดมากปล่อยวางเพราะในบางครั้งตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยเราจะชอบเปรียบเทียบตัวเราเองกับเพื่อนรุ่นเดียวกันกับคนอื่นๆแต่อย่าเพิ่งไปคิดมากเดี๋ยวมันก็ผ่านไปต่อมาเรามาดูการเงินกันค่ะพระฤาษีสอนวิชาดาวการเงินดีค่ะแต่เป็นลักษณะของการที่อาจจะไม่ได้มีลาภลอยเรียกว่าขยันเท่าไหร่ได้เงินเท่านั้นถ้าขี้เกียจปล่อยเซอร์การเงินก็หยุดสะดุดคนขยันค้าขายจะขายดีไม่งอมืองอเท้าจะมีคนมาส่งเสริมทำงานตั้งใจทำงานจะได้ปรับขึ้นเงินเดือนขึ้นตำแหน่งเพียงแต่ไพ่ใบนี้มันไม่ได้ส่งผลในเรื่องของลาภลอยแค่นั้นเองต่อมาเพื่อนฝูงและบริวารค่ะมีคนสนับสนุนดีเห็นไหมต้องเลิกน้อยใจตัวเองเพราะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเวลาที่อยู่ใกล้ใครก็แล้วแต่จะเป็นคนเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นดังนั้นคนเกิดวันจันทร์บางทีอ่ะจะมีเพื่อนคอยมา support คอยมาดูแลแต่ว่าตัวเองเนี่ยติดนิสัยขี้น้อยใจไปเองดังนั้นเรื่องเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องมีเกณฑ์ได้พบปะสังสรรค์พูดคุยกันหรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลืออ่ะเรามาดูเรื่องบริวารบริวารอาจนำเรื่องเหนื่อยใจมาให้นิดนึงเพราะว่าได้ไพ่พระราหูบริวารอาจจะได้พวกแก่นแก้วบุตรหลานจะป่วยง่ายนิดนึงอ่ะสงกรานต์พอดีเนาะโรคลมโรคหวัดโรคภูมิแพ้นะคะเล่นหามรุ่งหามค่ำป่วยปอดชื้นนะคะหรือว่าเป็นหวัดแล้วก็ต้องระมัดระวังในส่วนของการที่ว่าให้ยืมเงินหรือเครดิตของเราจะทำให้ท่านต้องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงดังนั้นจะช่วยใครในเดือนนี้ให้ระมัดระวังแล้วก็ดูให้ดีอย่าเพิ่งไปใจอ่อนอ่ะเรามาดูใบสรุปเทวสงครามอาจจะต้องมีความเหนื่อยอยู่บ้างต่อสู้ดิ้นรนอยู่บ้างเอาชนะในจิตใจถ้าคุณจะทำอะไรอ่ะมันสำเร็จตลอดแหละเพราะว่าเทวสงครามธรรมะชนะอธรรมเสมอความพยายามไม่เคยทำลายใครแม้ว่าจะมีเรื่องอะไรมาทำให้ตัวของคุณเองสับสนวุ่นวายตั้งสติให้มั่นตั้งใจทำงานให้ดีมีสติในการทำงานให้ดีและการใช้เงินอย่างประหยัดผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมสนับสนุนและช่วยเหลืออย่าเพิ่งท้อถอยคุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นอนเรื่องความรักถ้าเป็นคนโสดอยากให้ดูใจกันไปนานๆก่อนระมัดระวังคนที่มาเพราะความเหงาหรือเป็นความรักแบบฉาบฉวยเราจะใจพังเองส่วนคนที่ไม่โสดความรักกลับดีนะอะไรที่ผิดข้องหมองใจกันขอคืนดีกันในเดือนนี้มีโอกาสได้คืนดีกันสำหรับคู่ที่ทะเลาะกันโรคภัยไข้เจ็บภูมิแพ้เหนื่อยหอบโรคผิวหนังโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกไข้หวัดและไวรัสค่ะเลขมงคลสองแปดเก้าสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ